เดี๋ยวสวัสดีครับผม T J นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Backstage ของ Soundwave นะครับ วันนี้เรามีคอนเสิร์ต Soundwave Hip Hop Fest กันนะครับ ที่เมืองทองนะครับผมก็วันนี้จะพามาดูว่าหลัง Backstage เขาทำอะไรกันบ้าง Let's go. Let's go.
Yeah, it's your boy T J right here, and I. It's your boy.
นี่ครับ พี่ป๊อก เราเพิ่งมีเพลงด้วยกันล่าสุดชื่อไม่อยากฟังนะครับผมตอนนี้ on อยู่ใน YouTube ยังไงก็เข้าไปฟังด้วยแล้วกันนะ ยอดวิวจะสองล้านแล้วเข้าเข้าไปให้ถึงสองล้านนะ
เอออีกนิดเดียว
เออ อีกสองแสนเองนะ เข้าไป
ไม่ถึงสองแสนแล้วแสนนิด
เออ ประมาณนั้นแหละ
เช็คอยู่นะเช็คอยู่
ช่วยไปดูด้วยนะครับ พี่เว้ย
What's up? Is this behind the scenes with your boy T J? But it's the boy Way.
Sir. Yes sir.
It's fucking uh, what is it? What what, what is this? Soundstage, Soundwave,
Soundwave. Soundwave.
Soundwave. We're gonna do Jicko
Yes.
tonight again for the second time.
แฟนคลับผม เป็นเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟตัวกด auto-tune ผิดทำให้ผมร้องเพี้ยนนะครับ ในตัวเมื่อกี้เนี่ย นี่ดีกว่าคนสำคัญที่สุดในงานที่ทุกคนต้องเจอแม่ผมเอง
ติดงานเหลือเกิน
เนี่ยครับแม่ผมเองนะครับ บินตรงมาจากอังกฤษเพื่อมาดูคอนเสิร์ตนี้เลยนะครับ แล้วก็เสร็จคอนเสิร์ตปุ๊บก็บินกลับเลย
กลับพรุ่งนี้เลยกลับ
ไม่จริงพิเศษมากครับ เพราะว่าปกติแม่ผมจะทำงานที่อังกฤษแล้วก็บินกลับมาปีละครั้งแล้วครั้งนี้มาตรงกับคอนเสิร์ตพอดีกับ Director Net นะครับผมผู้กำกับ เอ็ม วี อาร์ ดี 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 ให้ผมและนี่ Director เกี้ยว ผู้กำกับเอ็ม
งานงานนิ่ง
วี เอ็ม วี เอ่อไม่ได้มาเล่นเล่นอะไรพี่
งานแบบดึงดึง
คิดดัง คิดดังเอ่อเยอะแยะครับหลายคนสองคนนี้ทำกันหมดเลยนะครับ สุดยอดแห่งฝีมือของประเทศไทยนะครับผม
เดี๋ยวก่อนใช่เหรอ
อีกคนหนึ่งนะครับผมเป็นเคยมาช่วยงานในกอง เอ็ม วี ผมนะครับ เป็นเขาเรียกตำแหน่งอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันโดนจับใบแดงไปเป็นทหารปีหนึ่งแต่ตอนนี้มันออกมาแล้ว นี่นะครับจ่าเขาเรียกว่าจ่าจ่าเบียร์เป็นนักสะสม Star Wars สะสม Star Wars นะครับเนี่ยแบบพาผมเข้าวงการแล้วก็ตอนนี้ผมออกวงการมาแล้วนะ ผมจะให้ทุกคนทายนะครับ ระหว่างผมกับคนนี้ใครอายุเยอะกว่ากัน ให้ทายครับว่าผมกับภูมิอายุใครเยอะกว่ากันหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ๊ะอายุเท่าไหร่
ผมยี่สิบครับ
ผมยี่สิบห้าครับผม นี่มันน้องผมนะ
<laughs> แต่ใครหลอกกันพี่ เอาพี่อยู่แล้ว <laughs>
นี่ดีเจผมนะครับดีเจปิง คนคนนี้ดีเจบีคือผู้สร้างดีเจปิงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ดีเจปิงก็จะฆ่าดีเจบีนะครับ
ใส่ถ่านไว้ไม่น่าเกินสามสิบ
ด้วย
ตาย
อ่าเดี๋ยวเราจะ run ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปรกัน ก่อนที่พี่บุดดาจะขึ้นไปเปิดเป็นคิวแรก
ข้าพเจ้าเป็นสูงสุดขอบคุณพระเจ้ามาสปดนำพาเรามาถึงที่นี่ด้วยความปลอดภัย คืนนี้ให้เราเล่นให้เต็มที่ที่สุดโดยไม่มีความกังวลอะไรทั้งสิ้นแล้วเรากลับบ้านด้วยความปลอดภัยโดยไม่มีเพศภัยอันตรายมาก้ำกายเรา ขอบคุณในพระนามพระเจ้าเอเมน
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงบ้างสำหรับความพิเศษของผมวันนี้ผมเอาเพลงใหม่ที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาเลยมาเล่นนะครับ มันคือเพลงช่างหัวมันนะครับผม ถ้าใครยังไม่เคยฟังเดี๋ยวเราจะให้ฟังกันนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆเดี๋ยวไปลองฟังดู Let's go.
ช้าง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 หัวมัน ช้าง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 หัวมัน Let's go. ช้าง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 หัวมันช้าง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 หัวมัน ยังไม่เคยได้หาจะไปรอทั้งวันฉันมันยังเคยได้หาจะไปไม่ลา ฉันมันแค่วายร้าย
<laughs> Yeah. Bad motherfucker. I'm bad. Say again. T J.
It's your boy T J right here.
S D. What up?
What up?
Thaitanium. Why? Why?
คุณน่ะนางเอกผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กับตัวกับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเด้เอาเด้เอาเด้ยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ ผมก็ได้แค่เนี้ยเด้เนี่ยเด้สไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเด้เธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉัน คงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกัน นิยายขายดี ก็ต้องมีวายร้าย และฉันก็รู้ฉันมันแค่วายร้าย เป็นได้ก็แค่นั้น จะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้ง ยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตาย ก็มันเป็นแค่นิยายจบแล้วสำหรับวายร้ายอย่างฉัน Yeah ผมคือ Darth Vader คุณคือ Skywalker ผมคือ Stormtrooper คุณคือ Rebellions อ่าเส้นทางของเราไม่มีวันมาประจบกันเหมือนกับสายน้ำที่ไม่มีวันย้อนกลับมาหากันอีก โอเค ตัวร้ายกับนางเอก baby ผมเลวและผมก็เกเร Anyway, we in different world, girl. เธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉัน คงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกัน นิยายขายดี ก็ต้องมีวายร้าย
จบไปแล้วนะครับสำหรับ Soundwave Concert สำหรับโชว์ของผมจบไปแล้วมี สอง part นะครับ มันมากสนุกมากแม่งเล่นจนเสื้อเปียกทั้ง สอง ชุดเลยวันนี้เตรียมมา สอง ชุดเปียกทั้ง สอง ชุด เหมือนเล่นสงกรานต์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทัวร์ครั้งหน้าของผมด้วยนะครับผม เจอกัน
นี่วิดีโอใช่ไหม ครับคอยดูไอ้อ้วนนั้นมันเป็นผู้จัดการของเราเองครับ
แล้วมันต้องมาบ่นว่าหิว แล้วมันก็ร้อน ขามันก็เบียด ดูขามันไอ้ซุ
ถ้าลองแพนกล้องไปที่มันจะรู้ดูจากลักษณะการเดิน
ดูดูขามันดูขามัน ขามัน
แล้ว ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้น รันยูปะล่ะ